สวัสดีนะครับ นี่มีพ่อพันธุ์หนึ่งปีมานำเสนอ ดูชัดๆเลย นี่ราคาแบ่งกันเลี้ยงนะครับ แบ่งกันเลี้ยง ลำตัวยาวนะครับ แพะนิสัยดีเชื่องมาก เล่นกับคนเนี่ยโหดูหน้าอก ดูนะครับ ดูชัดๆนะครับ แพะ ลำยาวลำตัวยาว นะครับ จะซูบนิดนึงเพราะว่าทับตัวเมีย ยืนดีๆลูก ยืนหล่อๆดิ เอาตัวนี้ไปผมแบ่งให้นะครับ สนใจ สวยๆเลยสวยๆเลย พร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งาน โอเคขอบคุณครับ